สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ ประจำวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ ก็พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็มีกำลังแฮงขึ้นค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ ก็พบว่ามีลักษณะของกลุ่มเมฆฝนที่ก่อตัวขึ้นในหลายๆ พื้นที่ค่ะ มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะ ก็พบว่ามีกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็เช่นเดียวกันค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด และยโสธรค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะ อยู่ที่ 29-35 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะ อยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมาก รวมถึงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน